รู้สึกว่าสลายฟิลเลอร์ปาก แต่กลับไม่ไปเป็นเหมือนตอนก่อนฉีดเลย เป็นเพราะอะไรคะคุณหมออ่าชอบมากเลยค่ะคำถามนี้ อันนี้คือสิ่งที่หมอจะพยายามบอกมาในช่วงระยะเวลาหลายปี แต่ไม่เคยมีใครฟังเลยนะคะ ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดจากการฉีดฟิลเลอร์ปากมานานๆ ด้วยฟิลเลอร์ที่ยี่ห้อไม่ดีเนี่ย มันจะทำให้ปากเราเปลี่ยนทรงค่ะ โดยเฉพาะฟิลเลอร์ยี่ห้อหนึ่งที่กล่องสีดำของประเทศเกาหลีนะคะ เขาจะพูดว่าคุณพี่อย่าฉีดยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้มันเป็นฟิลเลอร์เนื้อแข็ง ทำให้ปากคุณพี่จะแข็งแล้วก็เป็นก้อน อันนี้คือข้อแรกที่ผิด ฟิลเลอร์กล่องดำของเกาหลีตัวนั้นไม่ใช่ฟิลเลอร์เนื้อแข็ง ฟิลเลอร์อันนั้นคือฟิลเลอร์ที่เหลวเป็นน้ำ แต่ฉีดเข้าไปแล้วไม่ขึ้นรูป ถ้าอยากได้ปากทรงสวยจากกล่องดำตัวนั้นต้องอัดฟิลเลอร์เยอะๆ มันถึงจะเปลี่ยนทรงเป็นกระจับเป็นยกมุม เพราะว่ามันคือฟิลเลอร์เนื้อเหลวไม่ใช่เนื้อแข็ง ปัญหาที่สองของการฉีดฟิลเลอร์กล่องดำตัวนั้น เวลาไปฉีดที่คลินิกคนไข้จะโดนต้องฉีด สองซีซีนะคะ ถึงจะสวย การยัด volume เข้าไปในปาก สองซีซี คือ volume ที่เยอะมากๆ ฟิลเลอร์ดูดน้ำเข้ามาในปากอีก ฉีดไปนานๆ แล้วปากคนไข้จะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมแน่นอน ถ้าปากเราเป็นคนเล็กๆบางๆ เราใส่ฟิลเลอร์เข้าไปเยอะๆ เพื่อให้ปากเปลี่ยนทรง ปากเราจะใหญ่ขึ้น เป็นทรงเยอะขึ้นจริง ผ่านไปนานๆ จากปากที่เท่านี้เนาะ ฉีดมาเท่านี้ ผ่านไปนานๆ ฟิลเลอร์ฉีดไป สองซีซี ไม่สลาย สองปีก็ไม่สลาย สามปีก็ไม่สลาย แถมปากไม่ได้อยู่แค่ สองซีซี เท่าที่ฉีดนะคะ ผ่านไปนานๆ volume มันเพิ่ม ใหญ่ขึ้น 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 ปากคนไข้ที่ฉีดกล่องดำมานานๆ จะเป็นปากที่บวมๆ แบะๆ ใหญ่ๆ ปากมันจะดูบวมๆ แบะๆ ใหญ่ๆ ปากไม่เป็นทรงเหมือนวันแรกๆที่ฉีด ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ คนไข้ไปเติมเพิ่ม เพราะรู้สึกว่าปากไม่เป็นทรง ทั้งๆที่ปากใหญ่มากเลยนะ เติมเพิ่มอีก เพราะรู้สึกว่าทรงมันหาย มันไม่เป็นทรงชัดเหมือนตอนแรกๆ พอไปเติมเพิ่มยังไงต่อ ปากใหญ่เข้าไปอีก มันจะเป็นเนี่ยลักษณะปากมันจะเป็นแบบเนี้ยของกล่องดำเนาะ มันจะเป็นปากบวมๆแบะๆ ดูใหญ่ แต่ดูไม่เป็นทรง ผิวปากข้างนอกจะดูเหี่ยวๆ อันนี้คือเรื่องปกติ ทำยังไงดี พี่รู้สึกว่าวันนี้พี่ปากใหญ่จังเลย พี่อยากเริ่มใหม่ ไปฉีดสลาย ยาสลายเอาฟิลเลอร์ออก ไม่ได้เอาแค่ฟิลเลอร์ออกอย่างเดียว เนื้อผิวปากเราหายไปด้วย ปากที่ถูกขยายมาเป็นระยะเวลานาน หนึ่งปี สองปี สามปี ลูกโป่งมันพองแล้วอะ ไปเอา ไปเอาเนื้อข้างในลูกโป่งออก ลูกโป่งที่พองถูกยืดมานานๆ มันเหี่ยว ผิวปากไม่กลับคืนสู่สภาพเดิม ฉีดสลายยังไงก็ไม่กลับคืนสู่สภาพเดิม อันนี้คือปัญหาของฟิลเลอร์เกาหลีที่ฉีดเยอะๆ แล้วก็ฉีดตัวไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นค่าทางวิทยาศาสตร์ของฟิลเลอร์แต่ละยี่ห้อไม่ ไม่เหมือนกัน มันจะมีค่าการตั้งทรง ค่าการขึ้นรูป ค่าทนต่อแรงกระทำนะคะ ถ้าเราไปเลือกฟิลเลอร์ยี่ห้อไม่ดี เพราะมันราคาถูก ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตปากเราจะเปลี่ยนทรง บวมขึ้นแบะออก และไม่มีทางกลับคืนสู่สภาพเดิม อันนี้คือเรื่องปกติค่ะ เพราะฉะนั้นหมอเลยบอกว่าจะฉีดปากคิดดีๆ เลือกดีๆ ลงทุนกับปาก เพราะปากมีอันเดียว อีกปัญหาหนึ่งก็คือคนที่ไปฉีดปากมาแล้วเป็นก้อนนะคะ ไปทำทรงเชอรี่มา ไปทำทรงซ้อมา ไปทำทรงมาด้ามา วันหนึ่งเปลี่ยนใจฉันอยากเลิกเป็นทรงซ้อแล้วนะคะ วันหนึ่งเปลี่ยนใจฉันไม่อยากเป็นแล้วทรงซ้อ ฉันอยากเป็นทรงไฮโซบ้างนะคะ คนพวกนี้นะคะ ปากที่ถูกยืดจากฟิลเลอร์มานานๆ แล้วทำเป็นทรงซ้อแบบนี้นะคะ พอสลายผิวปากตรงนี้จะสูญเสียความยืดหยุ่น มันจะเป็นโพรงข้างในปาก ฉีดฟิลเลอร์รอบใหม่เข้าไปมีโอกาสเป็นทรงซ้อเหมือนเดิม ไม่สามารถเปลี่ยนจากทรงซ้อเป็นทรงไฮโซได้ เพราะว่าเนื้อปากมันถูกยืดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาฉีดปากแนะนำให้ฉีดธรรมชาติค่ะ ยกเว้นแต่คนรอบตัวฉันเป็นทรงซ้อหมดเลย ฉันไม่สามารถทำทรงทำทรงไฮโซได้ ถ้าฉันทำทรงไฮโซไป คนรอบตัวที่เป็นทรงซ้อฉันจะด่าฉันแบบเนี้ย อันเนี้ยทำไม่ได้นะคะ เราต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของเราและสังคมสภาพแวดล้อมเราด้วย ถ้าสภาพแวดล้อมฉันเป็นทรงซ้อหมดเลย ฉันก็ต้องทำทรงซ้อถูกไหมคะ เศร้าเลยค่ะ ทรงปากเสียไปแล้วใช่ค่ะ โดยเฉพาะคนที่ไปฉีดปากมาเป็นก้อนๆนะคะ อย่างเช่นเป็นก้อนข้างหนึ่งในปากแบบเนี้ย แล้วก็ไม่ยอมไปสลาย เพราะว่ากลัวเจ็บคุณหมอหนูไม่อยากสลาย หนูกลัวเจ็บ หนูไปฟังมาว่าฉีดสลายแล้วมันเจ็บมากเลย สอง หนูเสียดายเงินค่ะคุณหมอ หนูไปฉีดมาซีซีละหมื่นห้า หนูฉีด Restylane คิดมาเขาทำปากหนูเป็นก้อนเชอรี่ หนูเสียดายเงิน หนูจ่ายเงินไปแล้วหมื่นห้า เดี๋ยวมันก็คงหายแหละมั้ง อืม ด้วยความคิดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็สลายแหละมั้ง เสียดายเงิน ไม่ยอมสลายนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ตามมาคือปากสูญเสียความยืดหยุ่นถาวร ปากจะเป็นโพรง สลายแล้วไม่มีทางกลับมาได้ปากเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะฉีดฟิลเลอร์ปาก ถ้าเราเป็นสายธรรมชาติสายไฮโซเนาะ อยากให้ใช้ฟิลเลอร์ที่คุณภาพดี ผ่านไปนานๆ ปากไม่เปลี่ยนทรง ปากไม่บวมขึ้น ปากไม่แบะออกนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเทรนในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเทรนมันจะไปแบบไหน ถ้าเทรนห้าปี สิบ ปีข้างหน้า ดันนิยมทรงปากไฮโซขึ้นมา แต่ว่าปากฉันนะวันนี้เป็นทรงมัดด้า ปากฉันเป็นทรงซอ ฉันจะเปลี่ยนจากปากทรงซอไปเป็นปากไฮโซอะ ทำไม่ได้แล้วนะ เพราะปากสูญเสียความยืดหยุ่นถาวรนะ